พาคุณผู้ชมมาเบิงเรื่องของการฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันกันแน่นะคะ ในช่วงสงกรานต์น่ะคุณผู้ชมนะคะ และก็คุณปิยพงศ์คะจะมีพี่น้องประชาชนนะคะ ลูกหลานเดินทางกลับภูมิลำเนามาเฉลิมฉลองเรื่องของเทศกาลสงกรานต์นะคะก็เฮ็ดให้เรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด-19 มันกลับมาแพร่ระบาดเพิ่มหลายขึ้นค่ะคุณผู้ชมโดยเฉพาะสายพันธุ์ที่มันมีการพัฒนามาจากสายพันธุ์โอมิครอนนั่นก็คือสายพันธุ์ XBB.1.16 นั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็มียอดที่จะเพิ่มขึ้นค่ะ ซึ่งทางกรมควบคุมโรคค่ะเพิ่นก็เร่งสร้างภูมิคุ้มกันนะคะโดยการนะคะรณรงค์นะคะในกลุ่มเปราะบางและก็ผู้สูงอายุอย่างต่อเนื่องหลังพบว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น2เท่าหลังสงกรานต์นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะบ่ได้มีเพิ่มขึ้นแบบนี้นะคะ โดยทางนายแพทย์ธเรศนะคะกรัศนัยระวิวงศ์นะคะอธิบดีกรมควบคุมโรคเพิ่นบอกว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาจากการรายงานของกรมควบคุมโรคก็พบว่ามีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น2เท่าจากช่วงก่อนหน้านี้นะคะและก็คาดว่าจะเพิ่มขึ้นอีกจำนวนมากในช่วงฤดูฝนพร้อมกับการระบาดของโรคไข้หวัดใหญ่โดยเฉพาะกลุ่ม607ค่ะกลุ่ม607มีไผแน่นะคะ1ก็คือผู้ป่วยโรคปอดและก็โรคทางเดินหายใจ2ก็คือผู้ที่เป็นโรคหัวใจและก็โรคหลอดเลือด3ก็คือผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังนะคะ4ก็คือผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง5ก็คือผู้ป่วยโรคมะเร็งทุกชนิด6ก็คือผู้ป่วยโรคเบาหวานทั้งเบาหวานแบบชนิดที่1และก็ชนิดที่2รวมทั้งผู้ป่วยโรคเบาหวานขณะตั้งครรภ์7ก็คือผู้ที่เป็นโรคอ้วนนั่นเองนี่เพิ่นเอิ้นว่ากลุ่ม607นะคะคุณผู้ชมที่ยังบ่ทันได้รับวัคซีนหรือว่าได้รับเข็มกระตุ้นก็จะมีความเสี่ยงนะคะเรื่องของการป่วยหนักและเสียชีวิตได้ดังนั้นการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 พร้อมกับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่นะคะคุณผู้ชมก็อาจจะไปฉีดพร้อมกันซะนะคะไปฉีดพร้อมกันนะคะแขนซ้ายไข้หวัดใหญ่แขนขวาก็อาจจะเป็นโควิด-19
ครับ
ก็ได้นะคะหรือว่าจะฉีดแบบภูมิคุ้มกันแบบสำเร็จรูปหรือว่า LAAB ก็ได้คือกันนะคะสามารถที่จะลดความเสี่ยงดังกล่าวได้คือกันแต่ด้วยปัญหาการเข้าถึงบริการนะคะส่วนหนึ่งจากกลุ่มเป้าหมายยังบ่ได้รับทราบเรื่องของข้อมูลที่บ่เพียงพอในด้านของประโยชน์ความสำคัญและก็ความปลอดภัยของการสร้างภูมิคุ้มกันโรคโควิด-19 ก็เฮ็ดให้กลุ่มเป้าหมายชะลอหรือว่าปฏิเสธการรับวัคซีนได้ดังนั้นการจัดงานในมื้อนี้นะคะจึงเป็นการสื่อสารและก็ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับรู้เป็นวงกว้างเพื่อที่จะสร้างการรับรู้สร้างความเข้าใจทราบถึงประโยชน์และก็เพิ่มโอกาสการเข้ารับบริการนะคะการฉีดวัคซีนแบบสำเร็จรูปของผู้สูงอายุที่อยู่ในสถานดูแลผู้สูงอายุของรัฐและก็เอกชนรวมทั้งผู้สูงอายุที่อาศัยอยู่ในชุมชนโดยรอบอันจะส่งผลดีต่อทั้งคุณภาพชีวิตของเจ้าของเองนะคะและก็ป้องกันคนในชุมชนรวมทั้งเป็นการรักษาระบบสาธารณสุขและก็เศรษฐกิจของประเทศได้นำค่ะ
ทางด้านนายแพทย์โสภณ เอี่ยมศิริถาวรครับรองอธิบดีกรมควบคุมโรคบอกเพิ่มเติมนะครับว่าจากแนวโน้มสถานการณ์โควิด -19 ในประเทศไทยตอนนี้พบว่าจำนวนผู้ติดโควิด -19 สูงขึ้นครับหลังจากแต่สงกรานต์ที่ผ่านมา ส่วนใหญ่ผู้ป่วยเสียชีวิตในกลุ่ม 607 ครับ มีประวัติยังบ่ได้รับวัคซีน หรือรับวัคซีนแล้วนานกว่า 3 เดือน แล้วก็บ่ไปฉีดเข็มกระตุ้นนะครับ ดังนั้นเพื่อเตรียมความพร้อมในการป้องกันการป่วยหนักจากโควิด 19 และก็ไข้หวัดใหญ่ในช่วงหน้าฝนนี้ กรมควบคุมโรคก็เลยชวนนะครับให้ผู้สูงอายุ หรือกลุ่มเสี่ยงทุกคนครับมาติดต่อเข้ารับการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันต่อโควิด 19 บ่ว่าจะเป็นวัคซีนหรือภูมิคุ้มกันสำเร็จรูป อยู่สถานพยาบาลใกล้บ้านนะครับ และก็หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามไปที่สถานพยาบาล สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด หรือสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร หรือผู้ต้องการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ก็สามารถเข้ารับการฉีดพร้อมกับวัคซีนโควิดได้นะครับ